กำลังเดินไปเซเว่นหาอะไรกิน แล้วมันก็มีโพสต์หนึ่งเว้ยเด้งขึ้นมาใน Facebook เขาพูดถึงเกี่ยวกับ Bitcoin ซึ่งแม่งน่าสนใจมากๆเลย ก็จะใช้เวลาระหว่างเดินเนี่ยพูดถึงโพสต์นี้แล้วก็ตอบประเด็นที่น่าสนใจหลายๆอย่างในคลิปนี้แล้วกัน 3 ปัญหาที่ทำให้ Bitcoin ยังเอาชนะใจ Ray Dalio ไม่ได้จัดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะที่คนระดับ Ray Dalio เนี่ยเขามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็มาดูกันทีละประเด็นนะว่าปัญหาเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปที่ข้อแรกกันก่อนเลย โอเค การเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ทุกวันนี้คุณยังไม่สามารถใช้ Bitcoin ซื้อของได้โดยทั่วไป คิดไปคิดมาก็จัดว่าเปรี้ยวใช้ได้นะที่เด็กน้อยอย่างเราเนี่ย <laughs> ออกมาพูดถึงแนวคิดของบุคคลระดับ Ray Dalio ขณะที่ใส่เสื้อยืดหลวมๆไป ซื้อของที่เซเว่นแต่ช่างแม่งเหอะมาดูข้อแรกกันBitcoin ไม่เหมาะที่จะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเขาพูดไว้อย่างนี้ใช่ไหมไม่เหมาะที่จะเอาไปซื้อของในชีวิตประจำวัน ข้อนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะว่า Bitcoin อาจจะไม่เหมาะที่จะไปซื้อของใช้จ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเราไม่เหมาะที่จะเอาไปซื้อซาลาเปาที่เซเว่นไม่เหมาะที่จะไปซื้อยาสีฟันที่ร้านป้าข้างบ้านเรา อันนี้เห็นด้วยมากๆแต่ถามว่ามันจะเป็นเหตุผลเลยไหมที่ Bitcoin เนี่ย จะไม่สามารถเป็นสกุลเงินหลักของโลกใบนี้ได้เลย มันไม่เหมาะที่จะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพราะหนึ่ง ค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงนิดนึงกับเทียบกับ ราคาสินค้าทั่วๆไปค่าธรรมเนียมการโอน Bitcoin ทีนึงเนี่ยถ้าอย่างโอนจาก Bitkub เนี่ยมันประมาณ100 บาทแล้วโอนทีก็ใช้เวลาแบบไม่ได้ทันทีก็ประมาณ 10-20 นาทีแล้วแต่เวลาแล้วแต่ช่วงเวลามันทำให้มันไม่เหมาะที่แบบ อาจจะใช้จ่ายได้ทันทีอาจจะสู้พร้อมเพย์ไม่ได้แต่ถามว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยไม่สามารถแบบ ได้รับการยอมรับเลยไม่สามารถเป็นสกุลเงินที่แบบทั้งโลกเนี่ยต้องหันมาสนใจได้เพราะหนึ่งคือ Bitcoin เนี่ย ก็ไม่ได้ถูกสร้างตั้งแต่แรกว่าให้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว จุดประสงค์หลักของ Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อมอบอิสรภาพทางการเงินให้กับผู้ที่ถือมันจริงๆลองนึกภาพตามนะใช่เราไม่สามารถซื้อส้มตำข้างทางได้ด้วย Bitcoin แต่นึกภาพของลูกชายคนหนึ่งที่จากบ้านจากแอฟริกาไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา เขาทำงานตักน้ำตักเหงื่อได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็โอนกลับบ้านเกิดเขาไป ถ้าเกิดเขาใช้เงิน fiat ใช้เงิน US ดอลลาร์สิ่งที่เขาต้องทำ เขาต้องผ่านตัวกลางเขาต้องใช้ Union Pay เขาต้องตัดผ่าน Visa หักไป 3% หักไป 7% นี่คือ cost ครับที่เขาจะต้องเสียในการใช้เงินของ fiat แต่กลับกัน Bitcoin เขาจะโอนกี่ หมื่นกี่แสนกี่ล้านเขาก็จ่ายค่าธรรมเนียมแค่100ข้ามน้ำข้ามประเทศไปโดยใช้เวลาแค่ไม่กี่สิบนาที กับการที่ใช้เงิน fiat เนี้ยผ่านระบบเนี้ย3 วัน 4 วันหรือ 1 อาทิตย์ เป็นอย่างต่ำ นี่คืออิสรภาพที่ เราที่ Bitcoin ให้ได้กับผู้ที่ถือมันซึ่ง เฮ้ยมันดีมากมันดีมากๆเลยกับคนทั่วไปอย่างเราที่ไม่ได้มีเงินทุนเยอะอะไรมากมายขนาดนั้น โอเค มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 การเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่ง มูลค่าของ Bitcoin มีความผันผวนสูงจากแรงเก็งกำไรที่เยอะมากๆ โอเค เขาก็พูดประมาณว่าBitcoin มันมีการเก็งกำไรสูง ผันผวนสูง ขึ้นสุดลงสุด ถามว่าเรื่องความผันผวนเนี่ยจริงไหม ก็ต้องตอบว่าจริงอีกแล้ว ถูกต้อง Bitcoin ผันผวนสูงมาก ไอ้ขึ้นลง 20%ในวันหนึ่งเป็นเรื่องปกติมากที่เห็นในตลาดของ Bitcoin แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการที่เกิดความผันผวนเนี่ยมันทำให้ Bitcoin เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็น store of value หรือเป็นแหล่งเก็บความมั่งคั่งของเราเลยจริงๆหรอ โอเค ต้องเข้าใจก่อนว่าความผันผวนน่ะที่มันเกิดขึ้นน่ะที่มันมีมากขนาดนี้ เพราะมันเกิดจาก market cap ที่น้อยมากๆ market cap มันยังน้อยอยู่ market cap หรือมูลค่าตลาดรวมของ Bitcoin การที่ market cap มันน้อยเนี่ยมันทำให้มันมีกลุ่มคนที่เราเรียกว่าเจ้ามือหรือวาฬที่ถือจำนวน BTC เยอะๆ หรือ Bitcoin เยอะๆเนี่ยสามารถปั่นตลาดได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเพราะมันยังใหม่มากๆ Bitcoin มันยังใหม่มากๆเลยนะ เรารู้จักกันไม่กี่สิบปี ไม่กี่สิบปีนี้เอง ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีแล้วข้อเสีย ข้อเสียก็คือบอกไปแล้วมันสามารถปั่นได้ แต่ข้อดีก็คือมันเป็นโอกาสของเรานะที่ได้เข้าไปลงทุนเป็นกลุ่มแรกๆ ที่ได้เข้าไปเรียนรู้เข้าไปถือมาไว้ เพื่อคาดหวังว่า มูลค่าของมันเนี่ยจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้ เพราะว่าการที่เป็น store of value ที่ดีจริงๆอ่ะมัน เรื่องมูลค่าเรื่องความผันผวนเนี่ย มันในระยะยาวมันแทบไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะตอนนี้ใช่มันปั่นง่าย เพราะว่าตลาดมันเล็กใช่ไหมเหมือนกับสระน้ำแอ่งเล็กๆอ่ะที่แบบใครกระโดดเข้าไปน้ำก็กระจายหมดแล้ว แต่ต้องเข้าใจนะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วมันยังสามารถเติบโตได้อีก ถ้าอนาคตทุกคนให้การยอมรับ Bitcoin เริ่มหันมาใช้ Bitcoin และถือ Bitcoin เยอะขึ้นมูลค่าตลาดตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นตามขึ้นไอ้จากแอ่งน้ำเล็กๆเนี่ยที่ใครๆกระโดดเข้าไปแล้วมันกระโดดตุ้มได้เนี่ยอนาคตมันก็จะกลายเป็นมหาสมุทรที่ต่อให้โยนช้างลงไปน้ำมันก็แทบไม่กระเพื่อมเลย อันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าBitcoin มันจะเป็น store of value ที่ดีได้นะ store of value ที่ดีเนี่ย คือมันต้องมีจำกัด นิยามที่ดีที่สุดก็คือมันมีจำกัดและไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ เพื่อที่ว่า มันจะมีเรื่องของกลไกตลาดของ demand และ supply ที่เริ่มยากแล้ว แต่อยากจะบอกว่ามันมีจำนวนจำกัด หลักการคล้ายๆกับทองคำแต่ Bitcoin เนี่ยนี่ดีกว่าทองคำอีกนะ เพราะทองคำเนี่ยตามหลักฟิสิกส์มันอาจจะมีจำกัดก็จริง แต่ ในทาง ปฏิบัติแล้วเนี่ย ทองคำยังสามารถถูกขุดพบได้เรื่อยๆเลยตราบที่มนุษย์ยังมีแรง ต่างกับ Bitcoin ที่เรากำหนดไว้แล้วในโค้ดคอมพิวเตอร์เนี่ยว่ามันจะมีจำนวนแน่นอนที่ 21 ล้านเหรียญ ดังนั้นก็ทำให้มั่นใจขึ้นว่าในอนาคตเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันจะมีจำนวนตันที่ 21 ล้านเหรียญแน่นอนไม่มีมากเกินไปกว่านั้น และเมื่อมีคนถือมันมากขึ้นตามหลักการ demand supply อุปสงค์อุปทาน demand supply อุปสงค์อุปทาน คนต้องการ Bitcoin มากขึ้นในขณะที่ Bitcoin มีจำนวนที่ available อยู่เนี่ยคนอยากจะขายเนี่ยน้อยลงราคามันก็จะต้องสูงขึ้นแน่นอน มาดูกันที่ข้อสุดท้ายกันครับ ข้อที่ 3 รัฐบาลพยายามที่จะควบคุมมัน แม้จุดเด่นของ Bitcoin คือการถูกแทรกแซงจากรัฐเนี่ยได้ยากมาก แต่เรย์บอกว่าแม้จะแทรกแซงไม่ได้ แต่รัฐบาลก็สามารถสั่งให้การโอนและการครอบครอง Bitcoin นะเป็นสิทธิกฎหมายได้ อย่างที่พวกเขาเคยทำกับทองคำ โอเค วิเคราะห์เรื่องของ คำตอบที่เขาให้มาในข้อ3นะผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายมากๆเลย เพราะว่าที่เขาได้พูดมาเขาก็ได้ตอบคำถามในตัวเองไปแล้ว อย่างแรกที่เขาพูดเลยก็คือ Bitcoin ถูกแทรกแซงโดยรัฐบาลยากมากๆ ถูกต้องครับ ยากมากๆเลย ถ้าคุณคิดจะแทรกแซง Bitcoin คุณต้องสู้กับคนทั้งโลก อย่างน้อยถ้าคุณคิดว่าจะไม่ให้คนใช้ Bitcoin เลยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือปิดอินเทอร์เน็ตทั่วทั้งโลกเลย แต่ถึงจะปิดอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะควบคุมได้เลยนะ เพราะว่ามันก็มีคนบ้าจี้ไป run node Bitcoin เนี่ยที่ดาวเทียมแล้ว เราสามารถใช้ดาวเทียมยืนยัน transaction ของ Bitcoin ได้แล้วมันวิเศษมากๆงั้นเขาก็บอกว่า งั้นก็ทำให้การถือครอง Bitcoin เป็นผิดกฎหมายดิทำให้การโอน Bitcoin ผิดกฎหมายดิเหมือนที่เขาเคยทำกับทองคำเหมือนกับที่เขาเคยทำกับทองคำนั่นหมายความว่ารัฐบาลเคยพยายามทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ก็ทำไม่ได้ถูกต้องไหมอนาคตมันก็ เหมือนกันครับมันก็ต้องมีการเติบโตไปเรื่อยๆแต่บอกเลยนะถ้าเกิดเขาคิดจะทำเนี่ยคือมันยากมากๆเลยนะเขาจะรู้ได้ไงว่าผมถือ Bitcoin อยู่เขาจะรู้ได้ไงผมโอน Bitcoin ไปถามมาจาก Bitkub อะไรพวกนี้เหรอคือบอกเลยว่า Exchange พวกนี้ เขาเป็นเพียงแค่ตัวกลางแต่การใช้งาน Bitcoin จริงๆการใช้งาน Blockchain จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องผ่านตัวกลางใดๆเลยซึ่งนี่คือสิ่งที่ วิเศษมากๆเลยคือ Bitcoin มันเป็นสิ่งที่ มันแจ๋วมากๆเลยในสายตาของคนที่รู้เรื่องการเขียนโปรแกรมแล้วมันผนวกเข้ากับศาสตร์ของเรื่องเทคโนโลยีเข้ากับเรื่องเศรษฐศาสตร์ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แจ๋วมากๆผมก็คิดว่าผมตอบไปประมาณนี้น่าจะค่อนข้างเคลียร์นะในเรื่องของทั้ง3ข้อซึ่งถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรหรือต้องการจะรู้เพิ่มเติมก็อย่าเกรงใจนะครับที่จะถามผมก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ทำคลิปอะไรประมาณนี้อีกก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันซึ่งก่อนจะจากกันเนี่ยก็อยากฝากนะงานแข่งของผมเอง CU Blockchain Society Trading War สำหรับใครที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องการเทรดคริปโตและอยากแข่งชิงเงินรางวัลสามารถเข้าร่วมได้ง่ายๆเลยติดตามที่หน้าเฟซของผมร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆให้กับชมรม CU Blockchain Society แล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทได้เลยก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกครับสวัสดีครับ